ดาวพุธนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ประมาณ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร เล็กกว่าโลกที่เราอยู่เกือบสองเท่า และเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะดาวพุธใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบแปด วัน ด้วยความเร็ว สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อย ต่อชั่วโมง ในตอนกลางวันนั้นบนดาวพุธจะมีอากาศที่ร้อนถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศา และในตอนกลางคืนจะเย็นถึงลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พื้นผิวบนดาวพุธนั้นเต็มไปด้วยปล่องภูเขาไฟที่มีความสว่างเป็นอย่างมาก ส่วนบนพื้นผิวของดาวพุธจะมีหลุมอุกกาบาตอยู่เต็มไปหมด การโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะวงรีที่เยื้องศูนย์กลางมากที่สุด และการหมุนรอบตัวเองในทิศทางตะวันตกไปตะวันออกเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ นอกจากนี้ดาวพุธยังมีปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนว่ากำลังโคจรพักหรือถอยหลังเนื่องจากความเร็วในการโคจรของดาวพุธที่แตกต่างจากโลกทำให้เกิดเป็นภาพลวงตาบนท้องฟ้า นอกจากนั้นการเคลื่อนตัวของดาวพุธยังมีรูปทรงคล้ายกลีบดอกไม้อีกด้วย